นี่อยู่กันครบเลยจริงๆด้วยอ่ะ ยอดมารบกวนเวลาประชุมหรือเปล่าคะ
ไม่ลูก คุยเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ คุณบุเรศอยู่ก็ดีนะคะยอดอยากจะขออนุญาตคุณบุเรศให้ฉันมาทำงานที่นี่ด้วยได้ไหมคะ
ไม่ต้องขอหรอกครับ ผมไม่มีอำนาจในการบริหารที่ดีลักซ์แล้วครับ
ค่ะ <laughs> จริงๆแล้ววันนี้มัน เหมือนวันรวมญาติเลยนะคะ
ไม่ลูก เราคนกันเองทั้งนั้น
แล้วทุกคนเขารู้กันหรือยังคะ ว่าคุณพ่อจะมีเลขาส่วนตัวคนใหม่
ใครเหรอครับ
มาพอดีเลย ในห้องนี้เนี่ยก็มีแต่คนคุ้นเคยกันนะคะแต่ถ้าถามว่า คนในห้องนี้เนี่ยคุ้นเคยกับใครมากที่สุด คงต้องเป็นเธอเถิด เพราะว่าเธอมีทั้งน้องชาย ทั้งสามีคนแรก สามีคนที่สอง แล้วก็สามีคนล่าสุด เอ๊ะ หรือว่าไม่ใช่อ่ะ แต่ละ เดี๋ยว หรือว่ายังไม่ใช่นะ เพราะว่าต่อไปนี้เนี่ย เฉิดจะมาเป็นคนที่คอยติดตามคุณพ่อ ติดตามแบบ24ชั่วโมงเลย ใช่ไหมคะคุณพ่อ
ก็เขาเป็นเลขาส่วนตัวพ่อนี่ลูก
คุณสจีเลขาส่วนตัวที่อยู่หน้าห้องก็มีอยู่แล้วนี่คะ แต่เลขาที่ขอเข้าไปอยู่ในบ้านของเราเนี่ย มันเรียกว่าเลขาแบบไหนเหรอคะ
บ้านเหรอครับ
หมายถึงในบริษัทใช่ไหมครับ บ้านอะไรเหรอครับ
ตอนนี้เฉิดเข้าไปอยู่ในบ้านของฉันเรียบร้อยแล้ว
BugAboo อินเตอร์